ยินดีต้อนรับสู่สำนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขากาญจนดิษฐ์ เป็นหน่วยงานสังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่บนโฉนดที่ดินเลขที่ 18048 เนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 9 ตารางวา เป็นที่ราชพัสดุรับให้จากนางทิพย์พุ่มบุญจาริก เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2542 ตั้งอยู่เลขที่ 64 หมู่ที่ 5 ตำบลพลายวาด อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้บริการครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 13 ตำบล มีปริมาณเอกสารสิทธิที่ดินมากกว่า 72,300 แปลง ให้บริการประชาชนมากกว่า 17,900 รายต่อปี จัดเก็บรายได้เข้ารัฐมากกว่า 109 ล้านบาทต่อปี มีภารกิจในการให้บริการประชาชน ด้านจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ รังวัดเพื่อทำแผนที่ การออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน ภายใต้การบริหารงานโดย นายวัชรพงษ์ อินทวงศ์ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขากาญจนดิษฐ์ สำนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขากาญจนดิษฐ์ เปิดบริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที โดยไม่หยุดพักกลางวัน หรือจนกว่าผู้เข้ารับบริการจะได้รับบริการจนแล้วเสร็จ สอดคล้องกับการสำรวจความต้องการของประชาชน การเดินทางมายังสำนักงานที่ดินมีความสะดวก มีระบบการขนส่งสาธารณะ มีรถโดยสารประจำทาง รถยนต์ส่วนบุคคล มีป้ายบอกทิศทางที่ชัดเจน และยังสามารถค้นหาเส้นทางผ่าน Google Map ได้อย่างแม่นยำ ภายนอกอาคารสำนักงานมีจุดบริการนั่งพักคอยระหว่างรอรับบริการที่ศาลาที่พักประชาชนด้านหน้าอาคาร เพื่อลดความแออัดในอาคาร มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางการเข้าถึงจุดบริการ มีสวนหย่อม มีการจัดภูมิทัศน์ เพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้รับบริการ มีการจัดพื้นที่จอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ มีการออกแบบและมีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่บุคคลพิเศษแบบครบถ้วน ได้แก่ ที่จอดรถสำหรับบุคคลพิเศษ กริ่งฉุกเฉินขอความช่วยเหลือ มีพื้นที่ทางลาดพร้อมราวกันตก มีรถเข็นติดแถบเตือนให้ระมัดระวังบริเวณจุดพื้นที่ต่างระดับ และประตูเลื่อนเปิดปิดอัตโนมัติ คำนึงถึงการให้บริการอย่างเท่าเทียม ให้แก่ผู้พิการ ผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก พระภิกษุ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ โดยจัดห้องน้ำแยกชายหญิง ห้องน้ำคนพิการ ห้องน้ำบุคคลพิเศษ และเพศทางเลือก พร้อมกริ่งเรียกและสัญญาณไฟฉุกเฉิน โดยกำหนดตัวผู้รับผิดชอบ หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่จะมาให้การช่วยเหลือโดยทันที สำนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขากาญจนดิษฐ์ ได้รับการรับรองส้วมสะอาดได้มาตรฐาน Hatch จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดประกวดห้องน้ำสะอาดแห่งปี ได้รับการประเมินคะแนนเป็นอันดับหนึ่ง และได้ดำเนินการปรับปรุงห้องน้ำอย่างต่อเนื่อง จนได้เป็นตัวแทนระดับจังหวัด ให้เข้าร่วมประกวดสุดยอดส้วมสะอาดสาธารณะแห่งปี ประจำปี พ.ศ.
2568 ระดับเขตสุขภาพที่ 11 อีกด้วย พร้อมกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ จัดให้มีพื้นที่เขตสูบบุหรี่ในบริเวณที่เหมาะสม มีการคัดแยกขยะโดยใช้ถังขยะแยกสี นำขยะที่ขายได้ไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัว มีการปลูกผักสวนครัวกินเอง จัดทำโครงการพืชผักสวนครัว รณรงค์ให้เจ้าหน้าที่ใช้ถุงผ้าและปิ่นโต เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก และใช้กระดาษรียูส มีการทำบ่อขยะเปียกเพื่อนำขยะอินทรีย์กลับมาใช้เป็นปุ๋ยหมัก มีการกำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า ภายในสำนักงานมีการออกแบบผังงาน แสดงลำดับขั้นตอนการเข้ารับบริการไว้อย่างชัดเจน มีจุดบริการคนพิการ มีจุดบริการน้ำดื่ม ถังขยะแบบยกเคลื่อนที่ได้ มีที่นั่งสำรองไว้รอรับบริการสำหรับบุคคลพิเศษ มีจุดแรกรับเพื่อคัดกรองเอกสาร และให้คำแนะนำแก่ผู้เข้ารับบริการ มีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ คอยให้คำปรึกษา แนะนำตรวจสอบเอกสาร พร้อมจ่ายคิวการให้บริการ ด้วยระบบคิวอัตโนมัติ ลดเวลาในการรอคอย ช่วยให้การบริการมีความสะดวก รวดเร็ว โปร่งใสและเป็นธรรมยิ่งขึ้น มีจอเพื่อแสดงลำดับคิวบริการแบบเรียลไทม์ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดคิวบริการผ่านไลฟ์เฟซบุ๊กของสำนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขากาญจนดิษฐ์ หรือสแกน QR Code ตรวจสอบลำดับคิวบริการได้ทุกที่ทุกเวลา มีการกำหนดประเภทการให้บริการ เช่น ช่องงานด่วน ช่อง Fast Track เก้าอี้ตัวเดียวจบครบทุกกระบวนการ แบบ One Stop Service โดยเจ้าหน้าที่จะให้บริการได้ทั้งภายในอาคารและภายนอกอาคาร ช่องบริการ EQ Land จองคิวนัดจดทะเบียนและนัดรังวัดล่วงหน้าเป็นต้น มีการกำหนดผู้รับผิดชอบงานและช่องทางการติดต่อ โดยจัดให้มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ แสดงให้ผู้รับบริการเห็นได้อย่างชัดเจน มีจุดประเมินความพึงพอใจในรูปแบบที่ง่าย ทั้งแบบกระดาษและแบบอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านช่องทางการสแกน QR Code มีการกำหนดพื้นที่ให้บริการโปร่ง โล่ง ไม่แออัด มีแสงสว่างเพียงพอ มีการออกแบบขนาดพื้นที่ใช้งานที่ง่าย สะดวกต่อการเอื้อมจับ มีโต๊ะสำหรับจัดเตรียมเอกสาร มีศูนย์ข้อมูลข่าวสาร มี QR Code ตัวอย่างการเขียนหนังสือมอบอำนาจ มีบริการ Wi-Fi ฟรี มีจุดบริการเครื่องดื่ม และมีจุดบริการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ มีการจัดทำแผนการดำเนินการ เพื่อให้สามารถติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกได้อย่างชัดเจน และทบทวนแผนจนเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความพึงพอใจของผู้รับบริการ มีช่องทางการรับฟังและตอบสนองต่อข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ เช่น ช่องทาง LINE แอดที่ดินกาญจนดิษฐ์ ช่องทางอีเมล กล่องรับฟังความคิดเห็น ช่องทางโทรศัพท์ ศูนย์ไกล่เกลี่ยฉุกเฉิน ศูนย์ดำรงธรรมกรมที่ดิน รวมถึงหน่วยเคลื่อนที่เร็ว เพื่อแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียน ร้องทุกข์ ในเชิงรุกให้ยุติได้โดยเร็ว และมีประสิทธิภาพ มีระบบ eContact DC มีสายด่วน Call Center กรมที่ดิน มีการกำกับติดตามสถานะของเรื่องร้องเรียนตลอดเวลา และเข้าพบเจ้าพนักงานที่ดินได้โดยตรง มีการแก้ไขปัญหาจนเป็นที่ยุติได้ ร้อยละ 100 มีระบบการแจ้งเตือนช่องทางโทรศัพท์ และช่องทางแอปพลิเคชัน LINE แอดที่ดินกาญจนดิษฐ์และมีการให้บริการรูปแบบออนไลน์อื่น ๆ เช่น Smart Land Application รวม 19 บริการของกรมที่ดิน ระบบฐานข้อมูลที่ดินที่ได้รับการพัฒนาด้านสารสนเทศ กรมที่ดินระยะที่ 2 มีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครอง กรมพัฒนาธุรกิจการค้า กรมธนารักษ์ และการให้บริการด้านการรังวัดโดยการนำนวัตกรรม เทคโนโลยีการรังวัดทำแผนที่ โดยวิธีแผนที่ชั้นหนึ่งด้วยระบบโครงข่าย การรังวัดด้วยดาวเทียมแบบจลน์ RTK GNSS Network มีแผนการบริหารความต่อเนื่อง หากเกิดกรณีภาวะฉุกเฉิน ภาวะวิกฤต โดยใช้สำนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานี และสำนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขากาญจนดิษฐ์ส่วนแยกดอนสัก เป็นพื้นที่สำรอง มีการซักซ้อมแผนในด้านต่างๆ เช่น การระงับเหตุไฟไหม้ กำหนดผู้ใช้งานและสิทธิในการเข้าถึงข้อมูล มีระบบแจ้งเตือนการให้บริการ และระบบการติดตามสถานะผู้รับบริการ การในรูปแบบหนังสือภายนอกผ่านไปรษณีย์ตอบรับ ทางโทรศัพท์โดยตรง และการใช้แอปพลิเคชัน LINE แอดที่ดินกาญจนดิษฐ์มีการสร้างศักยภาพ และทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ โครงการจัดอบรมในรูปแบบ Digital Training School มีการอบรมผ่านโปรแกรม Zoom มีโครงการพี่สอนน้อง รวมถึงคู่มือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ในรูปแบบ QR Code ไว้บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเจ้าหน้าที่รวบรวมคำถาม FAQ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สะดวกในการค้นหา มีการกำหนดมาตรการการรับโทรศัพท์ และการจัดเก็บฐานข้อมูลผู้รับบริการเพื่อการสืบค้น เกณฑ์ผลลัพธ์ สำนักงานที่ดินมีการสำรวจความพึงพอใจต่องานบริการ โดยการทำแบบสอบถามในรูปแบบเอกสารและอิเล็กทรอนิกส์ ณ จุดบริการ นำผลการสำรวจมาวิเคราะห์ และปรับปรุงงานบริการ โดยผลจากการสำรวจความพึงพอใจ ได้รับความพึงพอใจร้อยละ 99.88 มีการประเมินผลใน Smart Land Application แบบประเมินความพึงพอใจ โดยกลุ่มพัฒนาระบบบริหารที่ผ่านมาได้รับความพึงพอใจคิดเป็นร้อยละ 100 และได้จัดทำโครงการเจ้าหน้าที่ดีเด่น จัดทำประกาศเกียรติคุณเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการดีเด่นประจำเดือน จากการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการ ด้านความสะดวกในการติดต่อสำนักงานที่ดิน มีการบริการได้หลายช่องทาง มีช่องให้บริการจำนวน 4 ช่องบริการ สามารถจดทะเบียนแบบต่างสำนักงาน ได้โดยไม่ต้องเดินทางไปยังสำนักงานที่ดินท้องที่ ครอบคลุมทุกภูมิภาค สามารถเข้าถึงงานบริการได้จากทุกที่ทุกเวลา ผ่านแอปพลิเคชัน Smart Lands มีงานบริการมากถึง 19 รายการ เช่น ระบบ EQ Lands ระบบ eContact DC แอปคู่คิด ระบบ LandsFact ระบบ LandsMap ระบบ eLand Announcement ระบบ EQ Lands มีผู้ใช้บริการมากถึง 760 ราย ปัจจุบันผู้ใช้บริการสามารถยื่นคำขอหนังสือรับรองราคาประเมินด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-service ได้ทุกที่ทุกเวลา ชำระเงินผ่านโมบายแบงกิ้ง สามารถชำระเงินค่ามัดจำรังวัดผ่านระบบชำระเงินกลาง มีช่องทางการชำระเงินหลากหลายช่องทาง หรือช่องทางการชำระเงินด้วย EDC สามารถสแกน QR Code ผ่านโมบายแบงกิ้งของทุกธนาคาร หรือชำระด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิต นำไปสู่สังคมไร้เงินสดสะดวกสบายปลอดภัย โดยมีการใช้บริการ e-payment จำนวน 197 ราย สำนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขากาญจนดิษฐ์ ยังคงมุ่งมั่นพัฒนางานบริการอย่างต่อเนื่องตามมาตรฐานของศูนย์ราชการสะดวก เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการให้ได้รับความสะดวกรวดเร็ว มีความพึงพอใจสูงสุด ด้วยหลักการ สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ภายใต้การบริการด้วยหัวใจสุจริตและมีคุณธรรม